คดีรักร้าง ละครใหม่ช่องวัน ก่อนหน้านี้ทางผู้กำกับมากฝีมือ สันสีแก้วหล่อ ได้โพสต์ภาพการรวมตัวของนักแสดงและทีมงาน ซึ่งน่าจะเป็นการเวิร์กช็อปรวมถึงเบื้องหลังการ fitting ที่ยังไม่ได้เผยภาพนักแสดงนำว่าเป็นใคร ถึงแม้ทางทีมงานแล้วก็ทางช่องเนี่ย จะยังไม่ได้เฉลยว่านักแสดงนำเป็นใคร แต่แฟนๆ เขาก็เดากันได้ และล่าสุดทางดาราเดลี่ก็ได้ออกมาเฉลยแล้วนะคะทุกคน โดยที่ไม่พลิกโผด้วยนะ เป็นไปตามคาดของแฟนๆ ได้นางเอกมากฝีมือ แอฟทักษอร มาร่วมงานกับพระเอกลูกรักช่อง ตรีพลภัทร นอกเหนือจากคู่พระนางก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่น่าสนใจ ก็มารอติดตาม ว่าจะมีนักแสดงมากฝีมือคนไหนมาร่วมแสดงบ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาอัปเดตผลงานใหม่ของช่องวัน หลังจากนี้ถ้ามีมาเพิ่ม ก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย